มองมุมไหนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าน่ารักสุดๆเลยแหละฮะสำหรับน้องยูจินลูกสาวคนแรกของเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองฮะล่าสุดเนี่ยคุณแม่เองได้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หายไปสักพักหนึ่งเพราะว่างานก็เยอะนะฮะ CEO ก็ต้องทำนะล่าสุดเนี่ยกลับมาอัปเดตน้องยูจินให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันเลยฮะลงสตอรี่อินสตาแกรมนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นคลิปที่น้องยูจินเนี่ยในมือกำลังถือขนมครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยขอนะฮะบอกว่าแม่ขอนะยูแม่ขอได้ไหมนะฮะซึ่งงานนี้แหละฮะก็มีการตอบโต้กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับน้องยูจินและก็คุณแม่อย่างเจนนี่รัชนกนั่นเองนะฮะซึ่งการตอบโต้ของน้องยูจินในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นการขู่แบบฟ่อๆเลยแหละครับคุณผู้ชมที่เป็นสไตล์ของน้องยูจิน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องยูจินที่มีการขู่แบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่แสดงให้เห็นถึงความหวงของนั่นเองครับคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยจะน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับเชื่อว่าหลายคนที่เหนื่อยจากงานมาหรือว่าหลายๆคนที่เครียดเนี่ยนะฮะจะได้รอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนสำหรับน้องยูจินคนนี้นั่นเองครับ
อ่ะแม่ขอแม่ขอ แม่ขอ แม่ขอ อ่ะแม่ขอ แม่ขอ ขอได้ไหม ยิ้มหวานยังไง
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อย
ยูแม่ขอนะ แม่ขอนะ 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 แม่ขอ ยูแม่ขอได้ไหม แม่ขอนะ ไหนไหนคะไหน แม่ขอ ครูเก่ง